ตอน ฝนแรกที่เขาหินซ้อน
ฮ้ยนับวันนับวันอาหารก็ยิ่งเหลือน้อยลงไปทุกทีใครจะรู้บ้างนะว่าผืนดินแห้งแล้งแห่งเนี้ยที่ดูเหมือนเป็นทะเลทรายแต่แท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ ที่แห่งนี้ก็คือผืนป่าเขาหินซ้อนที่เกือบจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่
แวะตุยตุยตุยไม่เห็นอร่อยเลย สู้แครอทก็ไม่ได้ทำไมไม่ปลูกอย่างอื่นกันบ้างนะอย่างเช่นแครอทผักกาดกะหล่ำปีมะม่วง หรือกล้วยก็ยังดีอ่ะ
ดินที่นี่ปลูกอะไรได้ซะที่ไหนกันเล่านอกจากมันสำปะหลังน่ะ
อะไรอ่ะ
อับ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  ว้าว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  ว้าวว้าวว้าวอับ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  โอ้โหอับอับ
โอ้ยไม่ไหวแล้วร้อนเหลือเกินวาย มุดดินวับวับ
ดูจากพื้นที่แล้วคงสร้างพระตำหนักได้อย่างอลังการเลยทีเดียวว่าไหม
จดข้อมูลทั้งหมดที่พบอย่างละเอียดนะ ครับผม
อับอับได้ยินว่าเขาจะสร้างพระตำหนักที่นี่ พระตำหนักคืออะไรเหรออับอับ
พระตำหนักก็เป็นที่อยู่อาศัยของกษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ยังไงล่ะ
พระตำหนักเหรอแล้วพวกเขาต้องสร้างสวนสวยๆมีกระต่ายน่ารักน่ารักวิ่งเล่นอยู่ในสวนด้วยใช่ไหม
โอ้ยอับอับแล้วเขาจะถมบึงน้ำของฉันไหมอ่ะอ๋อไม่นะฉันไม่ยอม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 อับอับ
สัตว์ป่าอย่างพวกเราจะทำยังไงกันดี
สัตว์ป่าเหรอ มีกวางตัวหนึ่งกระต่ายตัวหนึ่งกับกบอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะ
พรุ่งนี้แล้วสินะ ที่ชาวเขาหินซ้อนเราจะได้ชื่นชมพระบารมี ใช่แล้วฮะแม่ ไม่รู้ว่าพระตำหนักสร้างเสร็จแล้วจะสวยแค่ไหน ต่อไปอ่ะใครๆก็ต้องรู้จักเขาหินซ้อนครับแม่
เฮ้ย ไม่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  โอ้ โอ้ ไม่นะ
ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
อ้าวเร็วเข้าเร่งมือหน่อยอ้าว ดีมากดีมากเอาช่วยกันช่วยกันเอาคุณกล้ายกลงมาเลย เอาไว้ตรงนู้นได้เลยนะ ดีมากดีมาก ครับ ตรงนี้วันไหนครับ
จริงหรือลูกที่ว่าในหลวงท่านไม่โปรดให้สร้างพระตำหนักที่เขาหินซ้อนนี่แม่ผิดหวังใช่ไหมฮะไม่หรอก ที่นี่น่ะไม่มีอะไรเจริญหูเจริญตาจริงๆนั่นแหละ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกฮะแม่แต่ในหลวงท่านอยากให้พื้นที่เขาหินซ้อนน่ะเป็นสถานที่ศึกษาเกี่ยวกับการเกษตรเพราะจะเป็นประโยชน์กับพวกเรามากกว่าสร้างพระตำหนักนะสิฮะ โอ้จริงเหรอพระองค์น่ะทรงเป็นพระมาโปรดแท้ๆ แต่ว่าที่ดินที่เขาหินซ้อนนี้น่ะก็รู้ๆกันอยู่ว่าดินมันจืดแล้งจนเกือบจะเป็นทรายแล้วปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นจะใช้เป็นสถานศึกษาเกี่ยวกับการเกษตรได้ยังไง
ฉันได้ยินมาใหม่ว่าพวกเขาจะสร้างสถานที่ศึกษาด้านการเกษตรแทนตำหนัก
อับอับอับ อับอับ แล้วอะไรจะแย่กว่ากันระหว่างตำหนักกับสถานที่ศึกษาด้านการเกษตร
เกษตรก็หมายถึงการเพาะปลูกหรือเลี้ยงสัตว์ไงถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วสิ
แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจว่าต้นไม้หรือสัตว์อะไรจะมาอยู่ในที่อย่างนี้ได้นะสิ
ไม่มีใครบอกพวกเขาหรือว่าที่นี่ฝนไม่ตกมานานแล้วปลูกต้นไม้ไปก็ตายอยู่ดี
ใช่ ดินที่เนี่ยเก็บน้ำก็ไม่อยู่
แต่อย่าลืมสิเรามีบึงน้ำนะ
อับอับอับ มีบึงแต่ไม่มีน้ำอยู่ดีแห้งขอสักขนาดนั้นใช้ประโยชน์อะไรก็ไม่ได้ อับอับ ฝนก็ไม่ได้ตกมานานแล้วด้วยแย่จัง อับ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 
ฝนนี่
เย้
ฝนตกแล้ว
เย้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 ชัยโย
ฝนตกแล้วชยโย
ชัยโย วู้ ฮู้ฮู้
เย้
อับอับ
เย้เย้ ชยโย
<laughs> เหลือเชื่อจริงๆ
ชอบจริงๆเลยฝนเนี่ย <laughs> ฝนมาแล้ว วิดวิว
ไม่รู้ว่าพวกเขาทำอะไรกับที่นี่ แต่ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นกำลังช่วยเปลี่ยนแปลงเขาหินซ้อนให้ดีขึ้น และตอนนี้ทุกชีวิตที่นี่ ทั้งต้นไม้และสัตว์ ก็พร้อมที่จะเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้อย่างสมบูรณ์สักทีนะ เป็นยังไงล่ะดูสิตอนนี้น่ะเพื่อนฝูงของเราทุกตัวมีความสุขกันดีกว่าแต่ก่อนใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว ดูสิ ลูกเมียของเราทุกตัววิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยล่ะ พวกเราได้อาศัยที่นี่เป็นที่อยู่อาศัย มีอาหารน้ำท่าบริบูรณ์ขึ้น
ก็อย่างที่เห็นนี่ละทั้งมนุษย์และสัตว์อย่างพวกเราทุกตัวมีความสุขอย่างนี้ได้ก็เพราะธรรมชาติที่สมบูรณ์ได้กลับคืนมาอยู่กับพวกเราอีกครั้งนั่นเอง
อับอับไม่น่าเชื่อนะว่าทุกอย่างจะกลับมาดีเช่นนี้ได้ อับอับ เอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไงกันนะ อับอับ
ฉันรู้เพราะฉันได้ยินมนุษย์เขาคุยกันว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงสนับสนุนเกษตรกรให้เรียนรู้วิธีอนุรักษ์ดินและน้ำและการปลูกป่าจัดหาแหล่งน้ำปรับปรุงดินโดยวิธีธรรมชาติและให้มีการปลูกพืชหลายๆชนิดด้วย
อ๋อ อย่างที่เราเห็นกันอยู่ ก็คือมีการปลูกหญ้าแฝก เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน แล้วก็อนุรักษ์ความชุ่มชื้นภายในดินด้วยใช่ไหมอ่ะ
เออ นั่นแหละใช่เลยใช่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 และท่านก็ยังทรงให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งน้ำด้วยนะ ทำให้ฉันสบายอย่างวันนี้ยังไงล่ะ ดีจริงๆ
นี่ก็เพราะพระปรีชาสามารถของพระองค์นี่ละที่ทั้งทรงแก้ปัญหาปรับปรุงและส่งเสริมให้ราษฎรพร้อมพัฒนาให้ทุกอย่างเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมด้วย
และอีกอย่างนะฉันรู้มาว่าท่านให้สงวนไม้ยืนต้นที่ยังเหลืออยู่เพื่อเป็นการรักษาความชุ่มชื้นของผิวดินด้วย
ใช่แล้วละอย่างเมื่อฝนตกลงมาต้นไม้จะช่วยผิวดินและยึดช่วยอุ้มน้ำเอาไว้ให้ความชุ่มชื้นกับธรรมชาติอย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ยังไงล่ะนี่ดูสิต้นไม้ก็เขียวชอุ่มมีบ่อน้ำทุกอย่างนี่ละที่ทำให้พวกเรามีความสุขที่สุดที่สุด ใช่ไหมพวกเรา
ใช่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 แล้ว
ใช่ใช่ใช่
อาหารเยอะแยะเลย
ใช่แล้วล่ะถูกใจจังๆ <laughs> เย้
ไปแล้วไปแล้ว ไปด้วยกันแล้ว